กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 9 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 8 และรอง 9 นะคะ ปรากฏว่างวดนี้เข้าทั้งเลขเด่นและเลขรองเลยนะคะ เลขเด่น 8 ที่แอดให้เข้า 2 หน่อย คือเข้าหน่อยเฉพาะกิจบน 038 และหน่อยพิเศษบน 836 นะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายลูดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะส่วนรอง 9 ที่แอดให้ไปเมื่อวานก็เข้าทั้งหมด 3 หน่อยด้วยกัน คือเข้าหน่อยพิเศษล่าง 93 และหน่อยปกติบนล่าง 09 อันนี้มาตัวเดียวเลยนะคะสำหรับหวยฮานอยงวดเมื่อวาน และหน่อยสุดท้ายที่เข้าคือหน่อย VIP เข้าบน 920ใครสายวิ่งสายลูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขเจาะกันบ้าง กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ไปเมื่อวานคือ 36 อันนี้เข้านอยพิเศษบน 836 อันนี้เข้าตรงๆนะคะ ก็รับกันแบบเต็มๆสำหรับเลขเจาะ 36 งวดนี้นะคะ เลขเจาะวันนี้งวดนี้เข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ FC ท่านไหนโชคดีกันบ้าง คอมเมนต์เขียนมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับเลขชุด 3 ตัว ก็หลุดแต่หลุดแบบเสียวๆ แอดจับตัวเลขให้คือ 208 แต่นอย VIP กับออก 920 อันนี้ผิดไปแต้มเดียว ไม่อย่างนั้นก็คงได้ลุ้นเฮกันบ้าง สรุปเลขเด่นเลขรองงวดนี้เข้าทั้ง2ตัวเลยสำหรับงวดนี้และในส่วนของกลุ่มเลขเจาะก็เข้านอยพิเศษบน 36 นะคะ ส่วนกลุ่มเลข 3 ตัวก็คือยังหลุดอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีทุกวันเล่นกันแค่พอสนุกนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์ให้แก่ FC ได้ชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 9 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 2 รอง 9 ตัวเจาะ 0 1 1 3 2 3 2 9 3 0 3 7 5 3 5 4 6 4 และ 9 0 ชุด 3 ตัว 4 2 9 3 0 3 8 7 3 และ 9 6 4 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ